ก่อนพุทธกาลยังไม่มีภาษาสวดพระที่ท่านออกบวชยังไม่ได้สวดบาลีเห็นอะไรมาพระจะสวดตามนั้นพระจะสวดตามฝันและทำในก็พิธี ก่อนพุทธกาลเอ่ยไม่มีคำสวดพระที่เพิ่งออกบวชยังไม่ได้สวดบาลีและแล้วพระยาวท่านเลยสวดขึ้นมาว่า สมัยก่อนพุทธกาลยังไม่มีภาษาบาลีสวดพระคนที่บวชใหม่ๆเดินมาเห็นอะไรก็หยิบอันนั้นมาสวดนะโยม
หมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลงหมดตอวิ่งน้ำชากามารัง
อาเฮสิกา
น้อยละ
วานันละ
ไอชาผาชักผาชา
เลตาวาตาวตัม
หมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลงหมูตอวิ่งน้ำชากามารัง
วาเฮสิกา
น้อยอ่ะ
วานันละ
ไอ้ยาผาจักผาชา
เลตาวาตาวตัม
หมดตัวหนึ่งไตขึ้นหมดตัวหนึ่งไตลงหมูตอวิ่งน้ำชากามารัง
วาเฮสิกา
น้อยอ่ะ
โอ้ยไปพี่
ไม่อ่ะ
อย่าพร้อมปลากับจีนวิ่งงัวชนกันแล้วลูก มึงหยอกขึ้นมาได้แล้วอะลูก
อยากอีแล่มั่ง
อาหิสิกะมันอ่า
มันดังอยู่ตรงไหน
ให้ชาลีลูกรักเจ้าจงประจักษ์แน่การแต่งงานละแน่แท้ จะได้ขึ้นมาสวดกุศลธรรมา เป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวแต่พ่อหมอ
เอาแล้วลาวยุดแล้วลาวกู
พ่อหมอสวดพิษแล้วลาวอ่ะ
สวดพิษเลย
อกุศลาสวดมาเฉยอ่ะ
เออกุศลานุขึ้นบันไม่ใช่นะ
เย้าก่อนตัง
ขอโทษสวดผิดไม่ใช่สวดกุศลาเราจะสวดมาติกาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาติกานั้นเลขว่าลาวอัน
แรงเพื่อลูก
อันหวีเผาเหลวอัน
แต่มันรู้ไปทางเป็นบ่ดิ
เดียวแต่ถ้าพี่น้องกูทักเดียวกูตัง โยกไกลนะ
แม่ปื้อจังแบ็กมาแล้วรถกลับได้ถึงตี
อันไปตาย
ขอโทษสวดผิดไม่ใช่สวดมาติกา ตามศรัทธาหรือก็ในวันนี้ห้ามเจ้าบ่าวไปเงยว่ากลางป่าพระยาวก็เข้ามาก็จะทำก็พิธี ปลงอาบัติก่อนจะชักบางสกุลพระมี อรุณทำไมอย่างนี้และแล้วพระยาวเข้ามาบอกว่า ราดน้ำมันจนสันอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยตมิโน จนสันนิรุชันติเอรังมัตโมตุโก อนิจจาวัตสังขาราอุปา
โอ้โห โอ้โห โอ้ เล่นอะไรกันนะ
โอ้
เดี๋ยว พี่ดาว ตอนเล่นเจ้าอาวาสมั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าแม่มทรึกเร็วชิงพอดี